สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ 2566 ค่ะ
สวัสดีปี๋ใหม่ พ.ศ. 2566 ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเจียงใหม่ จงปกปักรักษาป้อแม่ปี้น้องในตำบลหนองหอยทุกคน หื้อมีความสุข ปราศจากโรคภัยใดๆ ทั้งสิ้นในปี๋ 2566 ในช่วงปี๋ใหม่ก็ขอหื้อทุกท่านเดินทางปลอดภัย ไปแอ่วตังใดก็ขอหื้อปลอดภัย และก็มีความสุขในปี๋ใหม่ในปี๋นี้ตวยเน่อเจ้า
สวัสดีปีใหม่ 2566 ค่ะ เนื่องในเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ปลัดก็ขอส่งความรัก ความปรารถนาดีให้แก่ท่านและก็ครอบครัวนะคะ ให้มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็งนะคะ ในการใช้ชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่มุ่งหวังและก็ตั้งใจนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความมีสติ ด้วยความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ Happy New Year ปีกระต่ายทองค่ะ
ส่งความสุขปีใหม่จากใจพนักงานเทศบาลหนองหอยค่ะ สวัสดีใหม่ 2566 ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านนะครับ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้พบเจอแต่ความโชคดี
เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆ วันนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคภัยครับ
ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ
เมาไม่ขับ
ง่วงไม่ขับ
โทรไม่ขับ
หยุดปีใหม่กลับบ้าน
ท่องเที่ยวใกล้ไกล
หยุดก่อน
สวมหมวก คาดเข็มขัดนิรภัย
ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ
ด้วยรักและห่วงใย จากเทศบาลตำบลหนองหอย